เรามาเติมน้ำให้เต็มโดยการวาดรูปดีกว่า อันนี้เราขีดลงไปเลยจึงจึงจึงให้เต็มแก้วนะครับฟืบดูซิว่าจะได้ไหม เต็มแก้วแล้วเย่ง่ายๆ basic แค่นี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะลงไปในขวดนะครับ ตอนนี้เราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ไหลไปข้างล่างเป็นเหว งั้นเราดักไว้จึบจึบจึบไหลลงไปเลย มีเหวก็ต้องอุดเอาไว้นะครับ โอ้โห อันนี้ล้นแก้วมาก ดูซิว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมปึ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ไหลลงมาย้อยเป็นน้ำตกเลยดีกว่าฟืบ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 จะได้เต็มแก้วไหม โอ้ล้นแก้วนะครับ โอเค อันนี้ยังง่ายๆอยู่นะครับฟืบขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้ข้ามไปฝั่งโน้นเดี๋ยวนะ เราขีดมาตรงนี้ แล้วก็บังคับให้มันลงแก้วตรงนี้ลงไป อ่ะย้อยลงมาจืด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 นี่ทำได้ด้วยนะครับ โอ้ แต่ว่ามีติดตรงแอ่งอยู่ ดูซิว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ชิ่งข้างล่างเหรอ โอเค งั้นเราขีดตรงนี้นะครับ เชื่อมแค่ตรงนี้ก็พอ ฟึบ แล้วก็ชิ่งลงข้างล่าง จืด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 โอ้โอ้รู้สึกว่าเราจะทำแบบว่าเนินเตี้ยไปนะทุกคน ฟึบ แต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ เย่ โอเค ตอนนี้ เจ็ดสิบ แล้วขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีสามเหลี่ยมสองชิ้นนะครับ แล้วก็มีเหวอยู่ข้างล่าง งั้นเราอุดเหวไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันชิ่งลงไปให้ได้ปึ๊บ อ่า ไหลลงไปแล้วนะครับ ไม่ลงเหว เย่หงามีลูกบอลมากันไว้ งั้นเราครอบมันไว้เลยนี่ เป็นไงล่ะ จะได้ไม่ติดแอ่งนะครับ ลงไปในแก้วได้ สบายอันนี้อันนี้เป็นเหวหมดเลย เพราะฉะนั้นเราสร้างเป็นสะพานไว้เลยดีกว่า กั้นเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ฟืบ แล้วก็ไหลย้อยลงมาให้ลงแก้วพอดี อ่า ไม่เลยแก้วนะครับ โอ้ มีกระชอนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ อ่า อันนี้เป็นสะพานเหรอ เดี๋ยวนะ เราลากมาอย่างนี้แล้วทำเนินมานิดนึง เพื่อให้มันลงไปได้ไหมฟึบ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 อ่า ยังลงอยู่นะครับงั้นว่าแต่ทำไมเราไม่ทำเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย อันนี้มีสองแก้ว งั้นเราแบ่งให้เท่าๆกันนี่วืบมากันเหวไว้ตรงกลางนะครับ ไม่ให้น้ำมันกระชอนลงไป ฟืบเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ได้สองแก้วแล้ว ฮ่าฮ่าอ่าเดี๋ยวนะ อันนี้เขาบอกว่าให้ขีดตรงแก้วเหรอ อ่ะ ลองขีดตามเขาดูนะครับปึ๊บ อ๋อ กันแก้วไม่ให้ร่วงลงไปนะครับ เริ่ม advance มากขึ้น ตอนนี้ได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ งาเกมนี้ไม่ได้กันน้ำแล้วนะครับ เป็นกันแก้วแตกแทน <laughs> โอ้โหอ่าโอเค เราทำที่รองแก้วไว้เรียบร้อยแล้ว ไหลลงมาเลย อันนี้มีสี่เหลี่ยมอ๋อห้ามเอาแก้วตกลงไป งั้นเราก็เกี่ยวเอาไว้ ฟืบนี่ปึ๊บลงมาเลย เย่รับแก้วไว้ได้แล้ว อันนี้เราทำเป็นพื้นเรียบๆได้ไหมลองดูปึ๊บ โอ้ แก้วไม่ตกนะครับ เจ้าแก้วยิ้มแย้มเลยโอ้โห อันนี้มีบล็อกเดียวซะด้วย งั้นเราเกี่ยวไว้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ทำตรงนี้คานเอาไว้นะครับปึ๊บ อย่าลดอย่าลดเออโอ้ยังเกี่ยวไว้ได้อยู่นะครับ โอ้ใครยังชั่วอ่ะข้างล่างฐานไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราทำฐานให้เท่ากันดีกว่า ดี ได้แล้วนะครับมา เออด้านข้างมีสามเหลี่ยมเทลงไป เพราะฉะนั้นเราทำอีกข้างจะได้ balance นะครับปึ๊บ ไหลลงไปเลยฟืบนี่จะลงแก้วพอดีนะครับ ถ้าไม่มีข้างนี่รั่วลงไปเลย โอ้ข้างล่างเป็นวงล้อนะครับเพราะฉะนั้นเราทำเป็นรูปรถเลยดีกว่าฟืบดีแล้วก็ขีดข้างบนนะครับจะได้ไม่หล่น อันนี้ไม่ใช่วงล้อนะครับแต่เป็นสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราขีดไปเลยก็ได้ฟืบดีอ่ะแก้วมาแก้วทรงตัวได้อยู่นะครับตอนนี้อ่ะข้างล่างเป็นเหวนะครับเราต้องขีดกั้นเอาไว้ก่อนฟืบนี่แล้วก็มาชิ่งกับตรงนี้ได้นะครับเอาอยู่เออเขาบอกให้ขีดตรงนั้นหรอเป็นลูกกลมๆนะครับอ่ะลองดูนะครับคืออะไรฟืบอ่ะกันเอาไว้เหรออ๋อกันลูกกลมๆไม่ให้แบบว่าล่วงเข้าไปในแก้วแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเรากันเหมือนเดิมนะครับอันนี้โอ้ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เราจะปล่อยล่วงลงไปเลยเพราะอยากกินน้ำเย็นๆโอ้โหอันนี้มาเป็นลูกบอลยักษ์เลยจะกันยังไงเนี่ยอ่ะขีดข้างบนตรงนี้ได้ไหมฮึดกันไว้กันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกลายเป็นหลอดเลยโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับอันนี้อันนี้มีลูกบอลสามลูกเพราะฉะนั้นเราครอบเอาไว้ดีกว่านี่ครอบเป็นเล้าไก่เลยฟืบแล้วน้ำหล่นลงมาปึ๊บไหลลงมาแล้วนี่กันเราเอาไว้ได้นะครับอันนี้เป็นลูกบอลสองลูกใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราต้องครอบไว้อย่างนี้ปึ๊บกันเอาไว้เลยอ่ะลวกลงมาปึ๊บนี่กันไว้ได้นะครับอ่ะข้างล่างเป็นลูกบอลนะครับแก้วตกไปแตกแน่เพราะฉะนั้นเราทำฐานไว้ก่อนดีกว่าฟืบทำฐานรองแก้วนะครับอ่ะมาเลยดีลองได้สำเร็จอันนี้น้ำจะไหลไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาลูกบอลอุดเอาไว้เหรอโอเคงั้นเราทำฐานตรงนี้ปึ๊บดันเอาไว้นะครับดันลูกบอลเอาไว้ปึ๊บมาเลยงาได้ไหมได้อยู่นะครับตอนนี้น้ำไหลลงมา อันนี้ลูกบอลจะย้อยลงมาเพราะฉะนั้นเราต้องกั้นลูกบอลเอาไว้อ่ะโอเค วาดก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็โค้งมาตรงนี้เพื่อเกี่ยวเรียบร้อยนะครับโอเคลูกบอลตกลงมาไม่ได้อันนี้ต้องกันลูกบอลยักษ์แล้วก็กันน้ำรั่วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสร้างสะพานไว้ครอบลูกบอลไว้ก่อนอ่ะไหลลงมาได้นะครับทีนี้ลูกบอลก็ไม่โดนแล้วอันนี้กันลูกบอลสามลูกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ให้มันตกลงไปในแก้วนะเรากันไว้ก่อนปึ๊บครอบไว้นะครับโอเคน้ำไหลออกแก้วของฉัน <laughs> นะเราลืมไปนะครับมันต้องเกี่ยวหรือเปล่าโอเคงั้นเราวาดตรงนี้นะครับฐานข้างล่างแล้วก็เกี่ยวข้างบนนะครับลูกบอลจะได้ไม่ร่วงลงมาน้ำก็ไหลได้นะครับมาอ่ะอันนี้ทำเหมือนเดิมนะครับคือเกี่ยวเอาไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวร่วงแน่ปึ๊บเกี่ยวกับลูกบอลเอาไว้ไหลลงมาเลยจ้าเฟิบเฟิบเฟิบโอ้โหมีรั่วอยู่นิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับยังได้อยู่อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่สามสิบสองแล้วถ้าเกิดไหลไปตรงนี้ก็รั่วไปงั้นเราก็ต้องสร้างเป็นสามเหลี่ยมนะครับชิ่งให้ไปข้างล่างน่านปึ๊บลงไปฟึบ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 ลงได้ด้วยนะครับโอ้โหวิธีนี้สำเร็จ นี่มันเม็ดชาไข่มุกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับขีดไปด้านเดียวนะครับแล้วให้น้ำไหลมาฝั่งนี้จืดจืดจืดโอ้โหทะลักไปฝั่งนู้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไหลเข้าแก้วอยู่อันนี้ตั้งเป็นกำแพงสูงเลยโอ้โหเอามากันไททันหรือเปล่าไม่เป็นไรครับเราก็สร้างให้มันล้นออกมาโดยการนี่เกยเลยปึ๊บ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 ให้มันล้นนะครับจืบดูซิว่าจะล้นออกไหม
Oh my God.
ล้นเข้าแก้วแล้วนะครับตอนนี้อ่ะแผนนี้สำเร็จนะครับอันนี้ทำให้ชิ่งเหมือนเดิมนะทุกคนไม่งั้นมันจะเกยไปทางขวาโอเค งั้นเราสร้างเป็นสามเหลี่ยมไว้ละกันปึ๊บวาดไปเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับไหลมาเลยแล้วก็ชิ่งลงไปจึงจึงจึงวิธีนี้ใช้ได้เสมออ่ะอันนี้เราทำเป็นสไลเดอร์ลงไปดีกว่ามันมีสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะงั้นเราทำสไลเดอร์ไว้ข้างล่างปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไหลลงแก้วได้ไหมอ่าไหลลงด้วยทุกคน อันนี้มันจะไหลมาตรงกลางเพราะฉะนั้นเราอุดทางซ้ายเอาไว้นะครับบังคับให้ลงแก้วอย่างเดียววืบดีเป็นไงล่ะ โอ้โหอันนี้แก้วแตกแน่ๆเลยงั้นเราเกี่ยวไว้ก่อนละกันวืบดีเกี่ยวตรงนี้นะครับสองอันปึ๊บเอาอยู่นะครับตอนนี้อ่ะอันนี้ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวนะต้องมีสามเหลี่ยมอีกอันสิมันจะได้ชิ่งถูกอันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสามเหลี่ยมฉันหล่นลงไปเอาแต่ว่าน้ำไม่หกนะครับหกไปนิดนึงอันนี้แก้วอยู่ตรงกลางแล้วมีสามเหลี่ยมงั้นเราต้องเกี่ยวเอาไว้นะไม่งั้นแก้วแตกแน่ๆอ่าเราว่าจากข้างซ้ายก่อนละกันเกี่ยวข้างบนนะครับปึ๊บแล้วก็มาทางขวาอันนี้ปึ๊บมาเลยโอ้โหเกือบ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  นะอันนี้มีไม้มาขวางแก้วไว้เหรองั้นเราต้องทำไม้ให้มันออกไปใช่ไหมงั้นเราวาดตรงไม้ละกันอ่ะถ่วงน้ำหนักเอาไว้นะครับเป็นหินปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับไม้ตกลงไปนะครับอันนี้น้ำจะไหลลงไปแต่ว่าโดนกั้นไว้อยู่งั้นเราสร้างสะพานข้ามตรงที่กั้นแล้วกันอ่ะเริ่มวาดเลยดีกว่าวืบนี่แล้วก็ข้ามที่กั้นไปเลยนะครับโค้งมาลงแก้วได้ไหมวืบโอ้ย้อยลงมาพอดีเลยทุกคน อ่ะอันนี้จะย้อยลงไปยังไงอ่ะเราต้องทำชิ่งลงไปเหรออ่ะวาดตรงนี้แล้วกันเปิบตรงสีส้มนี่แหละอ่ะครอบไปเลยมาแก้วเออเออแก้แก้แก้วฉัน <laughs> โอ้เอาใหม่นะครับตอนนี้เออเมื่อกี้ไม่ได้ผลนะครับงั้นเราย้อยลงมาตรงนี้เลยแล้วกันกั้นให้หมดนะครับอ่ะฟืบนี่มาถึงสีเขียวแล้วก็ลงมาข้างล่างหมุนมานี่รอบหนึ่งนะครับอ่ะวืดได้ด้วยเออลูกกลมๆก็ไม่หล่นลงมานะครับอ่ะอันนี้มีสีส้มๆอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเกี่ยวลงไปถึงแก้วเลยดีกว่าทุกคนมาวืบอ่ะหมุนมาทางนี้แล้วก็อ้อมตรงเสานี้มาแล้วก็ลงแก้วนะครับไหลเป็นสไลเดอร์โอ้โหไม่เลยนะครับยังลินใส่แก้วได้อยู่อ่ะฐานข้างล่างมีลูกกลมๆสองลูกเพราะฉะนั้นเราสร้างฐานไว้ก่อนนะครับปึ๊บนี่แก้วจะได้ไม่หกนะครับฟึบลงมาฟึบน้ำมาแล้วนี่เป็นไงล่ะ อ่ะอันนี้ทำยังไงเนี่ยมันมีไม้สีส้มกั้นไว้อยู่หรือว่าเราต้องครอบไปเลยอะลองครอบไปนะครับแล้วก็ลงแก้วนะครับดูซิว่าได้ไหมวืบไหลไปแล้วนะครับก็ได้นี่ แต่ว่ามันไม่เต็มแก้วนี่ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเฉลยดีกว่าปึ๊บ มาดูเฉลยนะครับว่าเขาทำยังไง ฟืบอ๋ออย่างนี้นี่เอง อ่ะอันนี้กันแค่ไม้สีส้มข้างบนก็พอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ขีดให้มันเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยดีกว่าปึ๊บแล้วก็มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับสีส้มจะได้ไม่ตกลงมา อ่ะอันนี้สบายๆนะครับเราก็ลากเป็นสไลเดอร์ลงไปเลยจืดขีดมานิดนึงฟืบแล้วก็ลงไปตรงแก้วให้มันพอดีนะครับไปไหลเลยจืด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 ตีเป็นไงล่ะเอออันนี้เกี่ยวแก้วไว้ก่อนดีกว่าหมุนมาทางนี้ฟืบแล้วก็ข้างบนอ่ะเกี่ยวได้แล้วครับน้ำไหลมาพอดี นะเจอไม้สีส้มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราวาดถ่วงน้ำหนักเอาไว้ดีกว่าวาดทางซ้ายตรงนี้นะครับมุมนี้เลยปึ๊บน้ำก็จะไหลลงแก้วดิเต็มแก้วมาเต็มแก้วนะครับ